สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง TORTAEN Channel วันนี้นะครับแทนจะมาทำ ต้มยำไก่ เขาเรียกว่าอะไรนะต้มส้ม ต้มต้มส้มปีกไก่ก็ได้อะต้ม ต้มปีกไก่แต่เป็นต้มแบบเหมือนคล้ายๆต้มยำวันนี้ แทนจะ มาทำให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างไปดูเลยครับ โอเคนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น พริก ที่ตำกับข่าตะไคร้นะครับผมตำไว้เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็นปีกไก่เนี่ยครับก็เป็นปีกปีกไก่นี่ครับเรียกปีกไก่อะไรครับคุณอ้อน
ปีกไก่บน
ปีกไก่บนครับแล้วผมก็จะเนี่ยใส่ปลาหมึกใส่หนวดปลาหมึกเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เห็ดกับ ใบมะกรูดแล้วก็ มะเขือเทศนะครับเดี๋ยวผมใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดได้ที่แล้วนะครับในน้ำนะครับผมใส่ผมใส่เกลือลงไปแล้วก็มีมะขามเปียกนะครับผมใส่ลงไปก่อนเลย เนี่ยเดี๋ยวผมรอ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่พอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไอตัวนี้เลยพริกกับตะไคร้กับ ข่านะครับโขลกเข้าไป เนี่ยครับผมใส่ลงไปเลย ผมใส่ ใส่ลงไปรอเลยนะครับ ส่วนพวกเครื่องปรุงรสนะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับจะใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสใส่อะไรก็ แล้วแต่รสชาติเราได้เลยครับเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยเราก็เติมลงไปได้เลยเดี๋ยวผมรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ไก่กับปลาหมึกผมลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่พวกปีกไก่แล้วก็ปลาหมึกลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับใส่ลงไปเลย เป็นไงสีน่าทานไหมครับนี่นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงรสนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนแซ่บหลายๆครับ ตัวนี้เราก็ทำกับข้าวไว้ กินกัน
พรุ่งนี้ไปกินนี่ พี่นุชบอกว่า
นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ใส่ ปีกไก่กับปลาหมึกลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอให้มันเดือดเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เห็ดกับมะเขือเทศนะครับแล้วก็รอปรุงได้เลยครับ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วครับไก่ก็น่าจะเปื่อยได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เห็ดลงไปแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับเห็ดเห็ดอะไรครับคุณอ้อนอันนี้เห็ดอะไรครับ
ออรินจิ
เห็ดออรินจินะครับที่เราใส่ลงไป เนี่ยครับทุกคน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปโลด เดี๋ยวพอ เราปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ มะเขือเทศลงไป มันก็จะมีติดเห็ดลงไปด้วยหน่อยๆ ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราใส่นะครับ เราคนให้มันอยู่ ลงไปใต้น้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราใส่ น้ำปลาลงไปเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ผมจะใส่แค่ น้ำปลาเกลือแล้วก็ รสดีนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่แบบอะไรมากมายนะครับ จะแบบ ให้มันออกรสชาติแบบ เค็มเปรี้ยวนัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จะออกแนวนั้นมากกว่านะครับ ต้มไก่ของผม เป็นไงครับ น่าทานไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวไว้พักไว้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาใส่มะเขือเทศแล้วก็ตักกินได้เลยนะครับ ตอนนี้เห็ดก็สุกได้ที่แล้วก็เนื้อไก่ก็นุ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่มะเขือเทศกับผักใบเขียวนะครับ ใส่ลงไปพอดีไปเปิดตู้เย็นแล้วเจอผักใบเขียว อันนี้เดี๋ยวผมปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟไปเลยทุกคน ก็ปล่อยทิ้งไว้พักนึงแล้วก็ตักกินได้เลยครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ไอ้ต้มยำไก่ปีกไก่ของผมนะครับ TORTAEN Channel นะครับ หรือทออ Channel ครับผมโอ้โหพูดผิดเลยผิดเลยคนข้างๆมีมองตาด้วยนะครับ โอเคนะครับวันยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องทออ Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แทนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับต้มไก่ใส่เห็ดใส่ปลาหมึกของผมนะครับ บ๊ายบายครับ